สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Visa Birdy ThreeInOne นะครับ วันนี้จะมารีวิว DVD แผ่นหนังภาพยนตร์ มี Harry Potter and the Chamber of Secrets ก็คือ Harry Potter ชื่อภาษาไทยว่า Harry Potter กับห้องแห่งความลับ แล้วก็ Michael Jackson This Is It นะครับ เริ่มจาก Harry Potter ก่อนนะครับ อันนี้คือ Harry Potter and the Chamber of Secrets ชื่อภาษาไทยว่าภาค 2 อันนี้คือภาค 2 นะครับ หรือปีที่ 2 นะครับ ชื่อไทยว่าห้องชื่อภาค 2ว่าห้องแห่งความลับครับ หน้าปกจะมี 3 ตัวละครเอกก็คือแฮร์รี่ รูป Harry Potter ถือดาบรอนแล้วก็เฮอร์ไมโอนี่นะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็น ด็อบบี้นะครับ ข้างบนมีคำว่า Widescreen Edition หรือ 16:9 นะครับ เป็นแถบสีเหลืองนะครับ มีโลโก้ DVD วิดีโอนะครับ ข้างบนมีคำว่า Harry Potter and the Chamber of Secrets นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับมาดูสันปกนะครับ มีโลโก้ Warner Home Video 2 Disc Set หรือ 2 แผ่น Harry Potter นะครับ The Chamber of Secret รหัสแผ่นนะครับ DVD Video Year 2 ก็คือปี 2 หรือภาค 2 นะครับ อันนี้เป็นลูกแฮร์รี่นะครับ ลูกตัวละครแฮร์รี่นะครับ แสดงโดยแดเนียลนะครับ หลังปกก็มีรูปตัวละครแฮร์รี่กับรอนขี่ขึ้นรถบินได้รถพิเศษครับ กับรถไฟนะครับ มีบาร์โค้ดนะครับ อันนี้รายละเอียดมีเนื้อหาพิเศษมีอะไรบ้างครับ มี DVD ROM PC Feature นะครับ Language กับ Subtitle ก็คือมีเสียงอังกฤษเสียงไทยนะครับ เนี่ย DVD Extra นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เครดิตใครทำภาพยนตร์นี้บ้างนะครับ อันนี้แผ่นนี้เป็นรุ่นของ CVD ครับ CVD จัดจำหน่ายนะครับ มีเว็บไซต์ harrypotter.com Original Keyword Harry Potter www.warnervideo.com มีโลโก้ Warner Brother Picture นะครับ อันนี้คือคำเตือนข้อมูลของ DVD เล็กน้อยครับ มีโลโก้ Warner Home Video นะครับ Copyright Stamp และคำเตือนการเกี่ยวกับการใช้เสียงระบบ Dolby ครับ แล้วก็คำเตือนใช้ DVD นะครับ แล้วก็มี DVD ROM คำแนะนำใช้ยังไงนะครับ Widescreen Version ก็คืออันนี้คำแนะนำการดูนะครับ Dual Layer Format ครับ DVD Video Zone 3 ความยาว161 นาทีนะครับ หรือว่า 2 ชั่วโมง 41 นาทีนะครับ โลโก้ Dolby Digital ระบบเสียงมีอังกฤษไทย Dolby Digital 5.1 EX นะครับ มาดูข้างในครับ ปกด้านในเป็นเหมือนกันนะครับ เหมือนกับกล่องสวมนะครับ ดูตรงนี้ครับ ไม่ได้ดูนะครับ เหมือนกันนะแค่ย้ายตำแหน่งเฉยๆนะครับ อันนี้ L W B นะครับ อันนี้คำโปรยนะครับ อันนี้เรื่องย่อก่อนชมนะครับ เครดิตใครทำภาพยนตร์นี้เหมือนเดิมครับ อันนี้เรท PG นะครับ ของอเมริกานะครับ มี copyright stamp อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Digipack ของ Import นะครับ จะเป็นแผ่นโซน3นะครับ อันนี้จะเป็นฝั่ง Disc 1 Disc 2ก็คือฝั่งของเมนูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับ ตามนี้ครับว่ามีอะไรนะครับ มี2แผ่นครับ เป็น Disc 1เหมือนปกด้านหน้านะครับ Disc 2เป็นรูปอีกแบบหนึ่งนะครับ หรือว่า Arbor นะครับเนี่ยตัวละครชื่อ Arbor นะครับ อันหนึ่งจะเป็นหนังเต็มนะครับ มีไว้คำว่า widescreen 6:9นะครับ แล้วมีความยาวเท่าไหร่ เขียนว่า widescreen นะครับ Disc 2ก็เป็น bonus special feature นะครับ คือเนื้อหาพิเศษนะครับ Disc 1ก็มาอยู่ สภาพแผ่นยังใหม่อยู่นะครับ มีรอยเช็ดนิดหน่อยครับ ตัวแผ่น2เป็นหน้าพิเศษนะครับ แผ่น2ก็ไม่มีรอยนะครับ ใหม่อยู่นะครับ สภาพและของชิ้นนี้เป็น rare item นะครับ ข้างในเป็นรูปแฮร์รี่นะครับ Harry Potter นะครับ ซ้ายขวาจะเป็น Scene Index ก็คือเลือกฉากมีทั้งหมด 37 chapter นะครับ ขออนุญาตเก็บแผ่นแป๊บนึงนะครับ ถือว่าของ rare item นะครับ หายากเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ครับ แผ่นต่อไปเป็น Michael Jackson This Is It นะครับ หน้าปกจะมีรูป Michael Jackson อันนี้เป็นช่วงเล่นคอนเสิร์ตนะครับ ภาพเล่นคอนเสิร์ตช่วงคอนเสิร์ตนี่แหละครับ ข้างบนสีแถบสีขาวเขียนว่า To this special edition ครับ มีสติกเกอร์พลาสเตอร์ของ MVD นะครับ DVD วิดีโอนะครับ สันปกจะมี DVD วิดีโอนะครับ Michael Jackson It Is It แล้วก็ Sony Picture นะครับ อันนี้เป็นสารคดีนะครับ สารคดีภาพยนตร์นะครับ อันนี้เป็นการบันทึกของ Michael Jackson นะครับ อันนี้เรื่องย่อนะครับ อันนี้ฉากต่างๆ เนื้อหาพิเศษมี disc 1 disc 2มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีเครดิตใครทำภาพยนตร์นี้ ใครทำภาพยนตร์นี้บ้างนะครับ 2009 ก็คือ Copyright Stamp ของ Michael Jackson นะครับ Company นะครับ ระบบเสียงให้มามีอังกฤษ 5.1 Dolby Digital มีเสียงเดียวครับ ไม่มีเสียงไทยนะครับ Subtitle Chinese จีน อังกฤษ อังกฤษ S D H Korea เกาหลี โปรตุเกส สเปน ไทย มีซับไทยนะครับ ระบบภาพให้เป็น 1.78 ต่อ 1 Anamorphic Widescreen นะครับ Dolby Digital โซน 3 ความยาว 111 นาที หรือ 1 ชั่วโมง หรือ 1 ชั่วโมง 51 นะครับ Color นะครับ มีโลโก้ Sony Bobby Believe มีโลโก้ Columbia Picture นะครับ และมีโลโก้ The Michael Jackson Company LLC AEG Light นะครับ อันนี้โลโก้ห้าม Copy นะครับ DVD วิดีโอ เว็บไซต์ sonypicture.com โลโก้ Sony Picture นะครับ อันนี้เป็นเรททั่วไป ภาพยนตร์เรื่องนี้เหมาะสมผู้ดูทั่วไปนะครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่าพย.20353 Michael Jackson This Is It นะครับหน้าที่เป็นการอนุญาตมือสีน้ำเงิน DVD Corp Company มีบาร์โค้ดนะครับ ขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะครับ กล่องสวมแน่นครับ แกะเรียบร้อย อันนี้เป็นกล่องสวมนะครับ อันนี้ปกในนะครับ สารปกอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ข้างหลังเหมือนกันนะครับ แต่ว่าใบอนุญาตอยู่ปกกล่องสวมนะครับ มี copyright stamp notice นะครับ อันนี้ตรงนี้บังหน่อยครับตรงใบอนุญาตครับ มาดูข้างในครับ มี สองแผ่นครับ แผ่นแรกจะเป็นหนังเต็มและเนี่ย หนังซีรีส์เต็มไม่ใช่ครับ หนังสารคดีเต็มแล้วก็มีเนื้อหาพิเศษ bonus disc ครับ มี feature นะครับ อันนี้รูปฉาก Michael Jackson ร้องเพลงนะครับ อันนี้เป็นภาพ อันนี้แผ่นสองก็รูปอีกแบบหนึ่งครับ เป็นพื้นหลังขาวนะครับ เทาๆนะครับ มีคำว่า feature โลโก้ Michael Jackson Company L L E G Light Columbia Picture Sony Picture โซน3 DVD วิดีโอ ความยาว 111 นาที Copyright Stamp Notice นะครับ สภาพแผ่นก็ไม่มีรอยนะครับ ใหม่อยู่นะครับ ขออภัยมีแจ้งเตือน แผ่นสองก็ เป็นโบนัสดีนะครับ เพิ่มเติมนี้อ่านเอาเองนะครับ ไปดูเอาเองนะครับ แผ่นก็ไม่มีรอยเหมือนกันนะครับ ข้างหลังก็มีรูปในชุดไมเคิลแจ็คสันกับแดนเซอร์เต้นอยู่นะครับ เต้นในงานคอนเสิร์ตนะครับ ข้างล่างมีโลโก้โซนี่ครับ Copyright Notice โซน3แล้วก็ DVD วิดีโอนะครับ ก็จะใส่แผ่นกลับคืนนะครับ มาดูของแถมกันนะครับ อันนี้คือการ์ด3มิตินะครับ อันนี้มีคำว่า Michael Jackson King of Pop 52 This is it นะครับ VIP July 50 July 14 2009 นะครับ March 6 2010 นะครับ อันนี้คืออัลบั้ม Soundtrack ของ Michael Jackson This Is It นะครับ มี2 CD Special Edition นะครับ อันนี้คือไปโปรโมทครับ ข้างหลังเป็นอัลบั้มต่างๆของ Michael Jackson มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ช่อง ASM ในเครือ Sony ไม่มีอะไรนะครับ เป็นภาพโปรโมทเฉยๆนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ก็จบกันไปแล้วการรีวิว DVD ภาพยนตร์ Harry Potter กับ Michael Jackson นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ หรือจะบอกอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ เพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ